สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบกับผมโบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์กับ SEVENONE ONLINE ครับวันนี้ผมอยู่ที่งานแข่งที่สนามหนองว่าอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วด้านหลังผมนะครับเป็น อีกหนึ่งทีมครับที่เรียกว่ามาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วเขาเรียกกันว่าราชารถเล็กนะครับทีมนี้เจริญสมบัติ ชุมแพ ที่เกริ่นไปก็คือว่าวันนี้จะพามาชม KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับที่ ผมมองแล้วทีมนี้น่าจะเป็นรถที่แรงที่สุดแล้วก็บวกกับนักแข่งด้วยนะครับ ที่หนึ่งกวาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดส่งลงเท่าไหร่ก็กวาดรางวัลเรียบ ยิ่งเป็นลายโดดนะครับ มาเจอกับทีมนี้ได้เลย เดี๋ยวผมพาไปชมครับว่ารถเขาทำอะไรบ้างแล้วก็ หมดไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตามไปชมกันด้านหลังกับ SEVENONE ONLINE ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ ทีมเจริญสมบัติชุมแพเอนดูโร่นะครับแล้วก็นี่เป็นพี่วุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็นี่แจ็คกี้นะครับ
ครับ
ก็น้องวิว
ครับผม
เดี๋ยวถามดีกว่าว่า เอาคันที่แรงที่สุดเลยนะพี่วุฒิ
ครับ
ว่าทำอะไรไปบ้างตัวนี้เดิมๆเลยคือรุ่นอะไรครับ
ครับ ร้อยสี่สิบ จี ครับ KLX ครับ
KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมถามจากเครื่องก่อนอ่ะพี่ก็เหยียบมาตรงนี้เลย
ครับ
เครื่องทำอะไรไปบ้างครับคันนี้เลยคันที่แรงที่สุด
เครื่องเครื่องนะครับ ก็จะทำลูกสูบเปลี่ยนลูกสูบมาใหม่ครับ เป็นลูกสูบหกสิบเก้านะครับ แล้วก็จะทำชักนะครับ เป็นชักห้านะแล้วก็จะมีเปลี่ยนแคมทำฝามานะครับ เปลี่ยนวาล์วใหม่นะแล้วเปลี่ยนแปลงเรื่องชุดคลัตช์นิดหน่อยนะครับ ให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนโช้คหน้าโช้คหลังเราก็อัปเกรดใหม่นะฮะ ก็ใส่เป็นของฟ็อกนะครับ
บล็อก
หน้าหลังนะฮะ
หน้าหลังเลย อ่ะ ให้ดูเครื่องด้วยนะครับ ทำจากช่างไหนพอบอกได้ไหมครับ
อ๋อทำเองครับทำเองครับช่าง
ทำเองเลยครับโอ้โห
เพราะว่าตัวนี้ก็สั่งนำเข้ามานะครับ โดยตรง
สั่งนำเข้าเลยตัวเฟรมอะไรก็เดิม
ตัวเฟรมก็มีการ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ ช่วงช่วงกลางนะครับ เพื่อให้รับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับ
แล้วสวิงอาร์มได้เปลี่ยนไหมครับ
สปริงอาร์มเดิมครับผม
เดิมนะครับ
ครับแล้วก็สเตอร์นะครับ เปลี่ยนใหม่ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะฮะ
ผมดูชุดแผงคอบนนี่แบบแปดสิบห้าเลยไหมพี่
ครับ
ตรงตรงนี้ตรงนี้เดิมใช่ป่ะหรือว่า
ตัวนี้ตัวนี้ใช่ครับเดิมหมดเลยฮะ
เดิมหมดนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแผงคอแต่งนะครับ ส่วนโช้คตัวนี้นะครับ ถ้าติดฟ็อกตัวนี้ก็จะเป็นของ วาย แซด แปดห้า นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งนี่จะเป็นของ เค ที เอ็ม นะครับ
อืม
เค ที เอ็ม แปดห้า แต่เป็นไส้ฟ็อกนะครับ
ถามราคาโช้คดีกว่าพี่ ราคาเท่าไหร่
โช้คโช้คก็หน้าหลังก็ประมาณเกือบเกือบแสนนะครับ
โช้คหน้าหลังอย่างเดียวเป็นแสนเลยนะครับ
นะครับ แสนนะครับ
แล้วแล้วคันนี้ทำเครื่องไปแบบพูดรวมๆประมาณเท่าไหร่พี่รวมๆเครื่อง
ประมาณประมาณสี่ถึงห้าหมื่นครับผม
สี่ถึงห้าหมื่นนะครับ รวมแล้วทำคันนี้เดิมเดิมแล้วก็แต่งไปอย่างเดียวก็แสนกว่าๆเกือบสองแสนแล้ว
ประมาณสองแสนครับ
สองแสนกว่าจะได้แรงขนาดนี้แล้วก็กวาดรางวัลได้ขนาดนี้
ครับ ครับ คือตอนนี้ทำเกินศักยภาพของมันไปนะครับ จากรถเดิมๆที่เอาเราเอามาขี่ป่านะครับ
ใช่ครับ
ขี่ทางทั่วไปนะครับ แต่เราพยายามพัฒนาให้มันเกินขีดจำกัดของมันมาโดดได้นะครับ ก็ต้องมีการดัดแปลงนิดหน่อย ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ เรื่องโครง
ผมเห็นเอาไปขี่กับ Super Cub Open นี่กินหมดเลยอ่ะ
<laughs> ครับ ก็ด้วยด้วยช่วงรถที่สั้นด้วยนะครับ
ด้วยช่วงรถ
เปรียบตรงนั้นนะ
แล้วก็ด้วยตัวนักแข่งด้วย
ครับผม
นักแข่งครับเชิญหน่อยครับนักแข่ง
ครับผม
เดี๋ยวเอาคันที่แรงที่สุดก่อนนักแข่ง เป็นยังไงบ้างคันนี้จากเดิมๆอ่ะมันแรงขนาดไหน
ก็มันก็แรงขึ้นและขี่ ขี่ง่ายขึ้นก็โดด โดดได้ลุยได้เหมือนรถสูตรทั่วไปเลยครับ
เหมือนรถสูตรเลยนะ
ครับ
ถ้าเทียบกันแบบว่าเป็นรถสูตรก็ประมาณ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ประมาณนั้น
ประมาณร้อยห้าสิบ
รัสยาครับ
ขี่มากี่ปีแล้วแจ็คกี้ ตัวเนี้ย
สองปี
สองปีแล้วนะ
เข้าป่าด้วยแข่งได้ด้วย
ถือ เห็นไปแข่งงานไหนก็กวาดตลอด หนึ่งสองสามสี่ห้ารถสีดำหมดเลย
วันนี้มันแน่นอนสนุกแน่นอนครับ
วันนี้แน่นอนแล้วก็
เท่ากัน
น้องวิวเพิ่งจะมาใหม่ปีแรก
ครับผม
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ลอง
ก็ จากที่เพิ่งจับได้สองวันก็รู้สึกว่า ดีครับเป็นรถที่ขี่ได้ทุกคนแล้วก็รู้สึกว่ามันแรงครับ
ก่อน ก่อนหน้านี้เคยขี่ไหมตัวร้อยร้อยสี่สิบ
ก็ เคยเคยพอได้จับบ้างครับ แต่ยังไม่เคยได้จับรถที่เป็นแบบแบบ
แรงขนาดนี้
โช้คดีอย่างนี้ครับ และช่วงดีมากครับ
โอเคครับเดี๋ยวติดตามนะครับว่าวันนี้ผลงานทีมเจริญสมบัติจะเป็นอย่างไรจะกวาดมาหมด ทุกโพเดียมเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับวันนี้ขอบคุณพี่วุฒิมากสวัสดีครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ มากนะครับผม
ท่อของอะไรพี่
เอ็น ที ครับ
เป็นท่อ
ของเอ่อไอ้นั่นทำให้
ของอะไรนะของไทยหรือว่าของนอก
ของไทยครับของไทยท่องานไทย ไล่ตามคิว
อ๋อมันไล่ได้จะเอารอบกลางต้นกลางปลาย
ใช่ กว่าจะจบเรื่องท่อในสามเดือนอ่ะ
โห
เราทำใหม่ไงเราไม่ได้ไป ซื้อตามท้องตลาด
ครับสำหรับ วี ไอ พี
ตอนนี้นะครับรุ่น
ห้าสิบห้าปี
เคแอล เอ็กซ์
อย่าเพิ่งติดเครื่องครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบ Open นะครับ
พิตตี้ยังไม่เลยลงไปในสนามเลย
ทั้งหมด ยี่สิบสามคันครับ
เปิด
ยี่สิบสามคัน
holeshot มีไหมรุ่นนี้ ไม่มีเนาะ อ่า
นะครับดูดีครับอยู่ที่รุ่น KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ หกร้อยห้าสิบซีซีไซเคิลครับ
ทีมงานจากช่างเยี่ยมกาลาโก
มาแล้วฮะก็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 ให้โอช็อตได้โบดูหน่อยแล้วมีเสื้อแจกแล้วคันแรกอะเบอร์อะไรวะน่ะ
เอาทำแล้วเสื้อดำไว้ก่อนละ
อ่าเสื้อดำๆมาแหละเออ วิวอ๋อ
หมายเลขหนึ่งณัฐวุฒิเอี่ยมดี
อ่าได้โอช็อตครับเสื้อหนึ่งตัว
จากเจริญสมบัติชุมแพ ออกไปแล้วอันดับสองน่าจะเป็นเจ้ายศแน่ๆดูลีลาการขี่และที่สามน่าจะเป็นเจ้าแจ็คกี้
อ๋อเจ๊แต๋ว รถสูตรมือใหม่ท้องถิ่นน่ะ เขาอยากจัดอีกดิวิชั่นหนึ่งอ่ะเขาอยากขี่อ่ะโอเคไหมหนึ่งถึงห้าไม่มีสิทธิ์ลง อ่าสมัครเสร็จปุ๊บก็เอาเงินใส่ซองเฉลี่ยเลยเขาอยากขี่อีก สูตรมือใหม่ท้องถิ่นอ่ะ
เวลาจะพอไหมล่ะ
สองโมงยี่สิบ
อันดับหนึ่งยังเป็นณัฐวุฒิเยี่ยมดีอยู่ ตามด้วย น่าจะเป็นเจ้าแจ็คกี้แล้วก็เจ้ายศ
นี่ณัฐวุฒิเอี่ยมดีที่หนึ่งนะครับ ที่สองเด็กหญิงนพดล
มีออกมาทีเดียวครับกับหมายเลข
เริ่มสมบัติชุมแพทั้งคู่หนึ่งสองเลย
เจ้าวิวครับ
อ่ะตัดภาพสนามกันต่อเลยครับนะตอนนี้คนนำอยู่อยู่ที่ จาวิวเนาะเบอร์หนึ่งนะ
ครับผม
จากทีมงานอ่า
เจริญสมบัติชุมแพ
ชุมแพ อ่าโอ้โหเจริญสมบัติชุมแพเนี่ยยกกันมาเยอะเลยนะครับนะโอ้โหหกคันนะครับ
ครับผม หกคันเลยครับ
ครับโอ้โห นี่ครับที่หนึ่งครับมาแล้วหมวกขาวๆได้ได้หัวช็อตด้วย
รอบสุดท้ายครับ
ที่สองครับที่สองดูเบอร์หน่อยสิ
ที่สองลีลาการขี่มองไม่เห็นครับ
มองเบอร์ไม่เห็น เบอร์ห้าห้าอ๋อห้าห้า
ฮ่าฮ่าเจ้าแจ็คกี้เออ
อ่าแจ็คกี้
นะครับแล้วก็ตามด้วยพานุพงศ์สมสวัสดิ์ตามด้วยเจ้ามอส แล้วจะเตะ เจ้ากัปตันจะขึ้นได้หรือเปล่า ไปทางไหนแล้วเอ่ย จากทีมงานน้องว่ากัน
น่าจะเข้าเส้นแล้วนะครับ
เออเครื่องเสียงเริ่มเข้าที่เนาะเดี๋ยวเปิดเพลงเอาเบาๆเนาะ
ออกไปแล้วอันดับหนึ่งและก็อันดับสอง
สามหกนะ
อันดับ สาม สี่ห้า
สี่ก็
และหก อ่าเดี๋ยวรอฟังผลอย่างเป็นทางการอีกนะครับ
ครับ อ่า นะครับ ในรุ่นรถสูบมือใหม่ท้องถิ่นครับนะมีนักแข่งครับนะคือนักแข่งรวมตัวกันมาว่าอยากขี่อีกสนามสวยครับนะอยากขี่เพราะฉะนั้นนะมาบอกช่าง
ชัยภูมิเจริญสมบัติใช่ไหมอ่านะครับ ชุมแพนะครับอันดับสามครับเจ้าเต้ยจาก อ๋อ ทีมงานเจริญไหม
เออ
มหาสารคาม
เออ
อันดับสองครับน้องแจ็คกี้ครับจากเจริญสมบัติครับได้ไปแล้วและอันดับหนึ่งครับเจ้าวิวครับณัฐวุฒิเอี่ยมดี
เออ ก็ อ่าถ่ายภาพครับก็ต้องไม่ไม่ดีนะลูกสาวของแจ็คกี้ด้วยนะครับนะฮะ
นะครับ
เพิ่งวันเกิดเมื่อวานนะครบรอบวันเกิด